สวัสดีครับกลับมาเจอกันกับช่อง Ton Crypto นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนดูแนวรับแนวต้านนะครับจุดเข้าซื้อจุดขายออกแบบเริ่มต้นแบบขั้นพื้นฐานเลยนะครับจะพูดในมุมมองของผมนะฮะมันมีสมาชิกหลายๆคนสอบถามเข้ามานะครับว่าเข้าซื้อจุดไหนขายจุดไหนจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มีกลุ่มสอนนะครับต่างหากนะครับที่มันไม่ใช่กลุ่มที่พูดคุยกันอยู่ตอนนี้บางคนก็ไม่ได้สมัครเรียนเข้ามาหรือว่าบางคนเพิ่งจะเข้ามาหรือรวมถึงคนใหม่ ที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับหลายๆคนก็คงจะถามแบบนี้ไปตลอดนะครับแต่จริงๆอ่ะในในช่อง YouTube อ่ะมันมีสอนไว้เยอะมากเลยนะครับผมเองก็เคยเรียนรู้มาจากหลายๆช่องเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวรับแนวต้านจุดเข้าซื้อจุดขายออกจริงๆอ่ะผมไม่ค่อยถนัดเรื่องพวกนี้เลยนะครับผมจะเน้น ทำเกี่ยวกับข่าวสารมากกว่า แล้วผมก็เคยบอกไปในช่อง YouTube ตั้งแต่วันแรกที่ผมเปิดช่องมาแล้วก็ในกลุ่ม ไลน์ ด้วยนะว่าผมจะไม่สอนเทรดนะผมจะไม่บอกจุดเข้าซื้อจุดขายออก เพราะว่าถ้าผมบอกไปแล้วถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดขึ้นมาผมจะกลายเป็นคนผิดทันทีนะครับทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเองเนาะเพราะว่า คือการการซื้อหรือการขายผมมองว่าทุกคนต้องตัดสินใจด้วยตัวเองอะครับความรู้มันมีให้ศึกษาเยอะแยะแต่ คลิปนี้ผมจะมาทำเพื่อสมาชิก บางกลุ่มบางคนแล้วกันเนาะที่เป็นมือใหม่จริงๆนะครับที่ถามผมเข้ามานะครับก็คือยังไม่มีพื้นฐานเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนในเรื่องของการดูดูแนวรับแนวต้านก่อนว่า ควรเข้าซื้อยังไงควรออกยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อ่ะสำหรับภาพที่ผมจะเอามาบรรยายหรือว่าเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับก็คือจะเป็นภาพจากทางแพลตฟอร์ม Bitazza นะครับที่เขาได้ทำเอาไว้ผมก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก ทาง ทาง Bitazza ด้วยนะครับที่ได้ทำภาพนี้ขึ้นมานะครับแนวรับแนวต้านคืออะไรนะครับทำไมต้องทะลุแนวรับแนวต้านนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นจากแนวรับก่อนเลยนะครับแนวรับนะครับก็คือราคาต่ำสุดครับก็คือด้านล่างตรงนี้เห็นไหมฮะ ทำไมเขาถึงเอาข้างล่างหรือว่าราคาต่ำสุดเนี่ยมองเป็นแนวรับนะครับก็คือเป็นราคาที่มีคนขายนะครับขายจากด้านบนลงมานะครับจนราคาเนี่ยมันตกลงมาถึงด้านล่าง แล้วมันจะมีราคาแนวรับส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะลงมา ที่จุดเดิมเห็นไหมครับว่าวงกลมแรกที่ผมวงกลมไว้อ่ะผมผมยกตัวอย่างเนาะวงกลมแรกเนี่ยเป็นราคาที่หนึ่งบาทแล้วกันนะครับมันมันโดนเทขายลงมาตั้งแต่ราคาสิบบาท โดนเทขายจากราคาสิบบาทตกมาเหลือหนึ่งบาทด้านล่าง พอมันมาถึงหนึ่งบาทปุ๊บมันไม่ติดลบมันอยู่แค่หนึ่งบาทมันไม่ลงไปแบบ สามสิบสตางค์หรือว่าติดลบลงไปมากกว่านั้น จากนั้นเนี่ยพอมันมาถึงจุดต่ำสุดเขาก็จะมองว่าเอ้ยราคาเนี่ยมันมันโดนเทขายเยอะแล้วนะครับเป็นจุดที่ควรเข้าซื้อนะครับ คนเขาก็จะซื้อกันก็คือแนวรับนั่นเองนะครับนะพอซื้อจากแนวรับปุ๊บไปขายตรงไหนแล้วทีนี้ เขาก็จะมาดูที่แนวต้านแนวต้านเนี่ยผมยกตัวอย่างเป็นราคาสิบห้าบาทแล้วกันนะครับอันนี้ราคาสิบบาทโดนเทขายจากราคาสิบบาทลงมาเหลือหนึ่งบาทจากนั้นเนี่ยคนก็แห่เข้าซื้อในราคาที่หนึ่งบาท ไปรอขายที่สิบห้าบาทแต่ ในระหว่างทางมันก็ไม่ได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจะไปถึง สิบห้า บาท มันอาจจะไปแค่กลับมา มัน มัน มันอาจจะกลับมาแค่ สิบ บาท ราคาเดิมมันก็ได้ แต่ถามว่าเราซื้อตั้งแต่ หนึ่ง บาทเราได้กำไรยัง ก็ได้กำไรแล้วนะครับ จริงๆมันไม่มี limit นะฮะว่าจะต้องไปขายตอนราคาเท่าไหร่ จะไปถึงเท่าไหร่ มันอยู่ที่ความพอใจเรานะครับ ว่าเรามีกำไรหรือยังนะครับ ถ้ามันขึ้นมาแล้วเรามีกำไร แต่เราโลภไง มันจะไปต่อ มันจะไปต่อ แล้วก็ตัวเราเองก็ยังไม่ได้มีความรู้มีความเชี่ยวชาญมากพอที่จะดูกราฟหรือว่าวิเคราะห์กราฟ พอมันโดนเทหรือโดนทุบ กำไรหาย ทุนก็หายไปด้วย ความผิดอยู่ที่ใครครับ มันไม่ได้ผิดที่ตลาด มัน มันไม่ได้ผิดที่กราฟ มันผิดที่ความโลภเรา บวกกับความไม่รู้นั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องรู้ limit ตัวเองเนาะว่าเรามีความรู้ประมาณไหนนะครับ ให้ถ้าเป็นส่วนตัวผมอะแค่มีกำไรก็ ก็คือเอากำไรไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราเข้ามาเพื่อลงทุนเอากำไรนั่นเอง พอมันวิ่งจากแนวรับด้านล่าง ไปขายตรงไหนครับ ก็คือขายด้านบนราคา สิบห้า บาท ถ้ามันมาถึงปุ๊บ ถึง สิบห้า บาท แล้วมันไม่สามารถทะลุแนวต้านได้ เขาเรียกว่าแนวต้านก็คือราคาสูงสุด เฮ้ย ราคามันเยอะเกินไปแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาเนาะ วิเคราะห์นะครับ คนที่เขาเข้ามาลงทุนซื้อขาย เขาก็จะมองว่า เอ้ย ราคา สิบห้า บาทเนี่ยเป็นราคาแนว อ่า แนวต้านนะ ถ้ามันขึ้นมาถึง สิบห้า บาท คนก็มักจะเทขายกัน พอเทขาย พอเทขายเสร็จปุ๊บ มันลงมาตรงไหนทีนี้ เขาก็จะมองที่แนวรับราคาเดิมคือ สิบ อ่า คือ หนึ่ง บาท แต่ในความเป็นจริงนะครับ แนวรับมันคือที่ สิบ บาท นะฮะ เพราะอะไรหนึ่ง มันโดนเทขายจาก สิบ บาทมาเหลือ หนึ่ง บาทตรงนี้ จากนั้นมันก็ขึ้นไป สิบห้า บาท พอมันโดนเทขายจาก สิบห้า บาทนะครับ ลงมาเขาก็จะดูราคา สิบ บาท เป็นแนวรับแรก ก็คือแนวรับที่หนึ่ง พอมันทะลุ สิบ บาทลงมาก็มาดูแนวรับที่สอง ก็คือราคา หนึ่ง บาท เห็นไหมฮะว่า ราคาแนวรับก็คือราคาต่ำสุด ราคาแนวต้านก็คือราคาสูงสุด นะฮะ ซึ่งแนวรับแนวต้านเนี่ยสามารถสลับกันได้นะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของแนวรับเนาะ ก็คือซื้อต่ำอ่ะ ราคาลงมาต่ำสุด แล้วคนก็มักจะซื้อกันเพื่อไปขายสูงสุด ทีนี้ไปดูแนวต้านฮะ แนวต้านก็คือราคาสูงสุด ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น หนึ่ง บาท ตรงนี้ สิบ บาทเหมือนเดิมนะฮะ สมมติว่าเราซื้อตอนราคา หนึ่ง บาท เราก็ต้องไปขายที่ราคา สิบ บาท หรือ ห้า หก เจ็ด บาทขายได้หมด ถ้าเราไม่รู้ว่ามันจะไปถึงไหน ขอแค่เรามีกำไร แต่ถ้ามันขึ้นมาถึง สิบห้า บาทตรงนี้ มันไม่สามารถทะลุ สิบห้า บาทไปได้ แสดงว่าเป็นจุดที่คนควรเทขาย เราก็ต้องรู้แล้วว่าจุดนี้เป็นจุดที่คนจะจะขายแล้ว เราก็ต้องขายเลยนะฮะ แล้วทีนี้ก็มาตั้งรับรออยู่ที่ หนึ่ง บาท แต่ในความเป็นจริงนะครับ ไม่มีใครคาดการณ์ตลาดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นแค่การคาดการณ์ได้แค่ หรือว่าคาดการณ์คาดเดาได้แค่ประมาณสัก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มันตกจาก สิบห้า บาท มันอาจจะไม่ถึง หนึ่ง บาทก็ได้ มันอาจจะตกถึงมาแค่ สิบ บาท พอกราฟมันเด้งลงมาถึงราคา สิบ บาทตรงนี้ มันก็อาจจะเด้งขึ้นไปใหม่ แต่มันไม่สามารถทะลุลงมาได้อีก ไม่รู้ว่าผมอธิบายถูกหรือเปล่านะฮะ และผมไม่รู้ว่าผมอธิบายให้คนฟังเนี่ยเข้าใจง่ายหรือเปล่า สรุปก็คือแนวรับคือราคาต่ำสุดตรงนี้ แนวต้านคือราคาสูงสุดตรงนี้ ถ้าเมื่อไหร่นะครับ มันวิ่งราคาวิ่งมาจากด้านบนนะ ลงมาถึงแนวรับ แล้วมันทะลุแนวรับลงมา อย่างนี้ เราอ่าตรงนี้คือเป็นแนวรับที่หนึ่ง อันนี้คือแนวรับที่สอง ถ้ามันทะลุถ้ามันวิ่งจากตรงนี้ลงมาถึงแนวรับที่หนึ่ง ถ้ามันทะลุลงมาได้ปุ๊บ แนวรับที่หนึ่งจะกลายเป็นแนวต้านทันที เห็นไหมครับว่ากราฟมันวิ่งลงมา แล้วมันวิ่งขึ้นไปชนอ่าชน ตรงนี้มันกลายเป็นแนวต้านแล้วนะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ แนวรับอยู่ตรงนี้ วิ่งขึ้นไปคือแนวต้าน ถ้ามันทะลุแนวต้านขึ้นไปได้ แนวต้านนั้นจะกลายเป็นแนวรับทันที ถ้ามันวิ่งขึ้นไปสูงสุด แล้วมันวกวนกลับมา เห็นไหมฮะ สรุปก็คือ แนวรับคือราคาต่ำสุด แต่ถ้าเมื่อไหร่กราฟมีการทะลุแนวรับลงมา แนวรับแรกนั้นจะกลายเป็นแนวต้านต่อไปทันที ส่วนแนวต้าน ถ้ากราฟมันวิ่งขึ้นไปชนแนวต้าน แล้วมันทะลุแนวต้าน เส้นแนวต้านนั้นจะกลายเป็นแนวรับใหม่ทันที อ่า เดี๋ยวไปดูกราฟจริงกันครับ อ่า ผมยกตัวอย่างเป็นเหรียญลูน่าแล้วกันนะครับ มันดูยังไงนะครับ อ่ะ อย่างนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างตรงนี้เป็นแนวรับนะ ขีดไม่ตรงนะครับ ไม่สวยเท่าไหร่นะ ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ ตรงนี้เป็นแนวรับแล้วกันนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นแนวต้าน เห็นไหมครับ แนวต้านตรงนี้ก็คือมันเคยขึ้นมาสูงสุดแล้วมัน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 ตกลงมาอย่างนี้เห็นไหมฮะ พอมันลงมาแตะแนวรับ แตะทั้งสองรอบเลยนะฮะ เห็นไหม นี่คือรอบที่หนึ่งตรงนี้ นี่คือรอบที่สองตรงนี้ เห็นไหมครับ พอมันแตะแนวรับปุ๊บ มันไม่สามารถทะลุแนวรับได้ มันก็จะเด้งขึ้นไปอย่างนี้ ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้คือแนวแนวต้าน ก็คือจุดตรงนี้แนวต้าน เพราะเราขีดเส้นไว้แล้ว ตรงนี้แนวรับ พอมันวิ่งขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมครับ มันทะลุแนวแนวต้านขึ้นไป สุดท้ายเราต้องใช้ตรงนี้นะครับ เป็นแนวรับนะ แนวรับที่หนึ่ง ก็คือมันคือแนวต้านเดิมนั่นเองนะครับ ตรงนี้คือแนวต้านที่สองไปนะครับ อันนี้คือกราฟจริงเลยนะครับ ใช้ได้กับทุกเหรียญ แต่สิ่งที่ทุกคนไม่สามารถคาดการณ์ได้คาดเดาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือความผันผวนและสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแบบ คือมันเกิดขึ้นแบบกระทันหันนะครับ อย่างเช่น อยู่ๆแล้วโดนทุบ บี ที ซี โดนทุบ มีข่าวมาแบบข่าวไม่ดีออกมาแบบมีผลกระทบทันทีเลย กราฟก็อาจจะเปลี่ยนทิศทางทะลุลงมาได้เหมือนกัน นี่คือสิ่งที่ทุกคนจะไม่สามารถคาดการณ์คาดถึงได้ มันอาจจะมีประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่ตลาดมันเป็นอย่างเงี้ย ตลาดแบบตลาดผันผวนสูงอะครับ มีข่าวนู่นนี่นั่นไม่ดี มีสงคราม มีอัตราเงินเฟ้อ มีขึ้นดอกเบี้ยอะไรต่างๆ นี่คือสิ่งที่นี่นี่คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องเตรียมใจไว้นะครับนะ เตรียมใจไว้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณซื้อด้านล่างปุ๊บ รอขายด้านบนชะล่าใจนะครับ มันวิ่งขึ้นไปปุ๊บ อยู่ๆโดนทุบลงมา กำไรหายทุนหาย อันนี้ต้องเตรียมใจไว้นิดนึงนะครับ สิ่งสำคัญคืออย่าโลภ ให้รู้ลิมิตตัวเองว่าตัวเองรู้ประมาณไหน มีกำไรแล้วพอหรือยังออกไว้ก่อน การที่เราจะซื้อจะขายนะครับ คือเราต้องวิเคราะห์ไปด้วย อย่างเช่น สมมติว่า เราซื้อตรงนี้แล้วเราไปขายก่อน แล้วแล้วบังเอิญมันขึ้นต่อ ไปเสียใจว่าโอ้ขายก่อนทำไมโอ้ขายหมูนู่นนี่นั่นสำหรับผมไม่มีคำว่าขายหมูครับเราขายเอาก่อนคือหนึ่ง มันเป็นการประกันความเสี่ยงให้ตัวเอง สองเรามีกำไรแล้ว มันขึ้นไปใหม่ก็เรื่องของมันแต่มันขึ้นไปมันมันก็ต้องมีการย่อตัวลงมาเป็นเรื่องธรรมดาเราก็ต้องไปตีเส้นแนวรับนะฮะว่าเราว่าว่าเราจะเข้าซื้อได้ตรงไหนอีกบ้าง แล้วรอมันขึ้นไปใหม่ค่อยขายเอากำไร อย่าไปเสียใจว่าอู้ขายหมูนู่นนี่นั่นนะครับแต่ถ้าเราไม่ขายเลยแล้วอยู่มันโดนทุบกระทันหันขึ้นมา เราเจ็บตัวเองนะครับ นะฮะอันนี้คือสิ่งสำคัญมากเลยนะครับสำหรับผมไม่มีคำว่าขายหมูแต่มันคือการประกันความเสี่ยงให้ตัวเองสอง ให้เรารู้ limit ตัวเองว่าเรารู้ประมาณไหนแต่ถ้าเราวันนึงเราเก่งเราชำนาญแล้วเราสามารถวิเคราะห์ได้แบบสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเฮ้ยมันไปต่อแน่มันไปต่อแน่ก็ไม่ต้องขายก็ได้ครับถ้าเราซื้อจุดตรงนี้ แล้วไปขายด้านบน ไม่มีใครได้กำไรเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องรู้ limit ตัวเองเนาะนะครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับมือใหม่ก็ผมให้ความรู้เกี่ยวกับแนวรับแนวต้านจุดเข้าซื้อจุดขายออกแล้วก็แนวคิด mindset คร่าวๆแล้วกันนะครับสรุปคือแนวรับเป็นจุดต่ำสุด ซื้อด้านล่างขายด้านบนหรือขายระหว่างทาง ทำได้หมดนะครับ ส่วนด้านบน แนวต้านเป็นจุดสูงสุดที่คนจะเทขายกันเพื่อจะลงมาด้านล่าง แต่ มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะลงมานะฮะมันแต่มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะลงมา แต่มันก็ ไม่ใช่ว่ามันจะลงมาได้ต่ำสุดตลอดนะครับบางทีมันอาจจะลงมาแค่ครึ่งทางก็ได้นะครับก็คือแนวแนวแนวรับตรงนี้แล้วมันขึ้นไปใหม่อันนี้เขาเรียกยกยกโลยกไฮนะครับอันนี้ต้องเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งนะครับเอาแบบว่าเข้าใจก่อนแนวรับแนวต้านคืออะไรซื้อต่ำขายสูงหรือว่าขายระหว่างทาง และที่สำคัญต้องรู้ limit ตัวเองด้วยว่ารู้ประมาณไหนชำนาญหรือยังนะครับที่จะไปรอสูงๆนะครับเพื่อขายทีเดียวนะครับเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหรือว่าจะเข้ามาสอบถามพูดคุยที่กลุ่ม ไลน์ นะครับก็ ผมไม่อยากจะบอกในเรื่องของจุดเข้าซื้อจุดขายออกเพราะอะไรนะครับผมไม่อยากจะมา คิดมากทีหลังว่าเออบอกให้คนนั้นซื้อแล้วสุดท้ายมันไม่ไม่ขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมขอรับผิดชอบตัวเองดีกว่าเนาะทุกคนก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปเองนะครับมันก็มีช่องทางให้เรียนรู้ศึกษาเยอะแยะนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ